ยืดเยื้อกันมานานมากเลยนะครับสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มหลังจากที่มีการฟ้องร้องกันไปมา ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเดินหน้าโครงการต่อได้ ก็ยังเดินรถไม่ได้นะทั้งๆที่บางสถานีเนี่ยสร้างเสร็จไปแล้วก็จริงนะแต่ล่าสุดเห็นคุณดีบอกว่ามีข่าวดีมีความหวังมาเกี่ยวกับโครงการนี้เหรอครับ
เพราะว่าหลังจากที่คดีผ่านพ้นไปนะครับและเมื่อวานนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบผลการคัดเลือกเอกชนเข้ามาทำงานนั่นหมายความว่าโครงการนี้ก็จะได้ไปต่อนะครับคือรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าที่มีเส้นทางเชื่อมโยงกับรถไฟฟ้าหลายสีเหลือเกินแล้วก็ผ่านสถานที่สำคัญมากมาย
ครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนเหมือนกันนะครับว่าที่ผ่านมาคนไทยเสียโอกาสไปเยอะมากกับการที่โครงการนี้มันล่าช้านะครับ
อืม ครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้เป็นข่าวดีนะครับที่รถไฟฟ้าสายสีส้มจะได้เดินหน้าต่อซึ่งหากเปิดได้ตามแผนน่าจะบรรเทาปัญหาการจราจรได้มากทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าลองไล่เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับจากฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมายังฝั่งตะวันออกจะผ่านสถานที่สำคัญต่างๆมากมายซึ่งไม่ใช่แค่คนในกรุงเทพนะครับแต่ว่าจะคนจังหวัดไหนน่าจะผ่านสถานที่เหล่านี้บ้างไม่มากก็น้อยไล่เรียงกันดูนะครับโรงพยาบาลศิริราชสนามหลวงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประตูน้ำดินแดงศูนย์วัฒนธรรม New ซี บี ดี New ซี บี ดี เนี่ยเป็นศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่นะครับอยู่แถวแถวอโศกพระรามเก้า มหาวิทยาลัยรามคำแหงและก็ราชมังคลากีฬาสถาน เอาแค่สองตัวอย่างสุดท้ายนี่นะครับใครไปเรียนใครไปดูฟุตบอลไปดูคอนเสิร์ตเชื่อว่าจบงานอยากขึ้นรถไฟฟ้าหน้าสนามแน่นอนเพราะมันสะดวกกว่ารอรถแบบทุกวันนี้นะครับ ทางคุณสามารถราชพลสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบขนส่งมวลชนชี้นะครับว่าการที่รถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกก็คือโซนด้านล่างเนี่ยนะครับ สร้างเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เปิดใช้ไม่ได้เพราะว่าการจัดหาบริษัทเดินรถเนี่ยมันไปผูกโยงกับสัญญาณในฝั่งตะวันตกก็คือพื้นที่ด้านบน ทำให้กระบวนการเนี่ยมันล่าช้าครับ มูลค่าความเสียหายสูงถึง สี่หมื่นสามพัน กว่าล้านบาทต่อปีนะครับมีค่าอะไรบ้าง มีค่าดูแลรักษาโครงการฝั่งตะวันออกที่สร้างเสร็จแล้วค่าเสียโอกาสในการเก็บค่าโดยสารและที่สำคัญก็คือค่าเสียโอกาสทางเศรษฐกิจที่ประชาชนจะได้ประหยัดเวลาประหยัดค่าเดินทางไปในพื้นที่เศรษฐกิจหรือว่าสถานที่สำคัญต่างๆแต่หลังจากที่ประชุมครม.ครับเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นชอบผลการคัดเลือกเอกชนครับรวมถึงเงื่อนไขสำคัญของสัญญาร่วมลงทุนก็จะทำให้โครงการเดินหน้าต่อได้นะครับเป้าหมายนะครับก็คือการเปิดใช้บริการฝั่งตะวันออกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเดินรถเต็มระบบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่สำคัญครับถ้านำรถไฟฟ้าสายสีส้มเข้าระบบตั๋วร่วม ค่าโดยสารที่บอกว่าเดินทางจากจุดนี้มายังจุดนี้เนี่ยนะครับอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบ บาทตลอดสายก็ได้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมอธิบายเรื่องนี้ไปครับ
เป็นเรื่องของเอกชนนะครับ ที่เขาจะต้องจัดเตรียมรถนะครับ ทั้ง ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ของเขานะครับเขาต้องมีหน้าที่จัดเตรียมให้มาให้พร้อม ให้ตรงกับกำหนดการที่จะ ดำเนินการนะครับ ซึ่งต่อไปโครงการของรัฐบาลเนี่ยครับ ก็ ยี่สิบ บาทอยู่แล้วนะครับ พอ ยี่สิบ บาทเนี่ยครับ การ merge การรวมต่างๆเนี่ยพรบตั๋วร่วมที่จะออกมาเนี่ยครับ พวกนี้จะเป็นจิ๊กซอว์เป็น ตัวขับเคลื่อนนะครับทำให้ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดนะครับ ถ้าใครติดตามของนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะครับ เราพยายามจะบูรณาการร่วมนะครับ เรือ ล้อรางนะครับ airline นะครับ เราพยายามจะให้มันฟังก์ชันด้วยกันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนะอุปสรรคเรื่องสีต่างๆอะไรแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยล่าสุดนะครับว่าหลังจากนี้รฟม.จะทำหนังสือแจ้งไปยังบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม มาลงนามในสัญญาร่วมลงทุนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ และทำหนังสือแจ้งให้ บี อี เอ็ม เริ่มงานก่อสร้าง แผนที่จะเปิดให้บริการโครงการส่วนตะวันออกก่อนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเปิดให้บริการตลอดเส้นทางในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต่รฟม.จะเร่งรัดการก่อสร้างและเจรจากับ บี อี เอ็ม นะครับ ให้สามารถเปิดให้บริการโครงการฝั่งตะวันออกได้ก่อนกำหนด หรือช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์มีเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกกับตะวันตก ระยะทาง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร แบ่งออกเป็นฝั่งตะวันออกนะครับ ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีนบุรีสุวินทวงศ์ ระยะทาง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร มีจำนวน สิบเจ็ด สถานี แบ่งออกเป็นสถานีใต้ดิน สิบ สถานี และยกระดับ เจ็ด สถานี ส่วนฝั่งตะวันตกครับ ช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตร มีจำนวน สิบเอ็ด สถานี เป็นสถานีใต้ดินตลอดทั้งสายนะครับ